หมายนี้ดิเป็นยังไง ก็ของนี้นะครับไม่ค่อยมีตัวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยที่ผมมาอยู่ใหม่ๆนะครับ ปลาช่อนมีไซโลเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมี คนเข้ามาเท่าไหร่นะครับ โอเค ปลาก็อาจจะกัดยากนะเพราะว่า มีทั้งข่ายและแหนะครับ นะวันนี้ก็เป็นข่ายพรุ่งนี้ก็เป็นแหอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ วันนี้เป็นข่าย พรุ่งนี้ก็เป็นข่ายอีกนะครับเพราะว่า คนหากินกันทุกวันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็มาถึงหมายเดิมนะครับช่วงตอนเย็น ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผม ก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมและนานานักตกปลาทุกท่านนะครับเจอกับผม S Fishing นะครับตอนเย็นๆนะครับ ก็อยู่ที่หมายเดิมนะครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับไปรับชมเลยครับ
เรามาดูหมายเดิมเรา หมายเดิมตอนนี้น้ำก็แห้งลงเยอะเลยนะครับ เสียงกัดอยู่มุมเดิมอีกแล้วนะครับ ในป่า ต้องตีหลายไม้หน่อยนะครับปลาค่อนข้างจะระแวงนะครับ ตัวไหนที่ไม่เคยถูกไปเลยเนี่ยก็อาจจะ ครั้งเดียวนะครับจบเลย วิ่งนะครับ ผมจะวัดดูนะครับ อยู่นะครับ มาแล้วนะครับ ตามมากัดจริงๆนะครับท่านผู้ชม คลิปเปิดอันหนึ่ง นี่ครับ ส่งสายนะครับวิ่งออกขวาเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวตามมาต่อนะครับ มีตัวนะครับ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ โอ้หลุดนะครับ <laughs> โอ้โห ไซส์สวยนะครับ กระเด็นขึ้น ฝั่งเลยนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ผลงานก็ได้แค่1แต้มนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับหนึ่งกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม S- Fishing ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ